สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Avatar Star กันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เข้าเกมมาก็ออนได้สักพักหนึ่งไปดูไปดูหลานมาเพิ่งกลับมาคนทักไว้เยอะมากเลย ไม่รู้ว่าตอบหมดหรือเปล่า อ่าไม่มีเพิ่มมาก็แล้วไปสงสัยทำมาแค่นี้มั้ง โอเคครับ วันนี้ก็จะมาทำ quest ป้อมกันนะครับ โอ้โห หลังจากที่เราห่างหายไปกันสักนานเลยก็ว่าได้นะครับ ธงยังไม่สำเร็จเลยจะไปทำหมวดป้อมแล้วกู <laughs> เอาธงก่อนละกันเนาะเออทำทำธงก่อนให้สำเร็จก่อนหลังจากปล่อยคลิปที่แล้วไปแม่งไม่สำเร็จสักทีหนึ่งพี่อ่านอ่าว่าไงครับ จะขึ้นออฟปะวะไม่อ่านไงเพื่อนออฟไลน์ไอ้สัสสวัสดีครับ ดีครับ อืม มี talk ผมด้วยเรามา test กันว่าเอาเสเอาคุยกันในกิลโอเค จอกจัง อะไรของมันวะ ตาเกีย พี่ครับ พี่กดไลค์ผมในกลุ่มแล้วแต่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้กิลครับ กิลเหรอ กิลผมยังไม่เต็มนะ ของมาเรื่อยๆได้นะครับ แค่คุณทำตามกติกาแค่นั้นแหละจบ ส่วนใครที่แบบว่าฉลาดมากนะครับก๊อปชื่อกิลมาแล้วมาหา แล้วก็ขอเข้ามาผมไม่รับนะ บอกไว้ก่อนนอกจากว่าคนที่อยู่ในรายชื่อกลุ่ม แล้วแนะนำตัวตามด้วยชื่อตัวละคร ก็จะได้เข้ากิลนี้นะครับสำหรับใครกิลผมไม่ได้เท่หรูหราอะไรนะเว้ยคือแบบอยู่กันแบบเป็นพี่น้อง คุยกันเฮฮาปาจิงโกะอะไรอย่างงี้นะเว้ยใครจะเข้าก็เข้า ใครไม่เข้าก็เรื่องของคุณนะครับ แค่นั้นแหละครับเดี๋ยวขอปิดไมค์ทอกๆแป๊บนึงแม่ง เดี๋ยวมันเข้ามาเดี๋ยวมันโวยวายอะไรกันอีกนะครับ ไม่กับผมหน่อย ไม่กดอ่ะเออช่างแม่งเถอะ ไม่เล่นเว้ย <laughs> เกลียดเล่น เราเล่นคนเดียวดีกว่า ผมจะกดตั้งเยอะ โอเค กดเลย รออะไรล่ะ ไปกันเลยสิวะนานแท้พี่เชโป หลังจากผ่านกิจกรรมรับน้องไปนะครับ เสียงผมแหบแห้งเลย เจ็บคอมากแสบคอเหลือเกิน ก็บูม โรงเรียน อ่า แล้วก็บูมสาขาตัวเองนะครับ สาขาคอม โอ้เสียงขายมากเลยเมื่อวานนี้ ตะโกนอย่างเดียว แหกปากบูมอย่างเดียวเป็นธรรมดาครับ รับน้องก็อย่างนี้แหละ บูมไม่ค่อยเป็น แต่ตอนนี้เป็นแล้วจำได้แม่นเลย ถ้าจะให้บูมในคลิปคลิปนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องนะครับ เดี๋ยวคนตกใจหมด อยู่ดีมาบูม บูมไม่บูม อะไรอย่างงี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวคนตกใจหมด เออ <laughs> แต่เมื่อวานนี้มันจริงบอกให้แบบบูมกันสนั่นแรงจริงทั้งโรงเรียนนะครับ แต่ละสาขามารวมบูมกันเนี่ยโอ้โหสุดยอด โอเค รอไปนะครับ แม่งเข้าห้องนานจังวะไอ้ซ่าตรงนี้น่าจะกดนานละ เล่นตอนไหนเออดึกๆ แต่ตอนนี้ผมเล่นแล้ว ประมาณบ่ายโมงกว่าๆมาทำคลิปก่อน เดี๋ยวก็ต้องปล่อยไปตอนดึกๆนะครับ มีคนทักมาเหมือนกันว่าพี่ไม่ทำคลิปหรอวันนี้เดี๋ยวนี้พี่ไม่ค่อยอัพคลิปเลยก็บอกว่าผมจะลงทุกวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ ศุกร์ถึงอาทิตย์อะอะไม่แน่ก็เสาร์อาทิตย์ก็อะไรประมาณนี้นะครับปล่อยหนึ่งหนึ่งคลิปทีนะครับคนแม่งก็ดูน้อยน้อยถ้าเกิดไม่ได้ปล่อยแบบติดต่อกันเงี้ยถ้าเกิดปล่อยติดต่อกันก็คนก็ดูเยอะกูจะแรปทำไมเนี่ยให้สัตว์ <laughs> บางคนก็ไม่ชอบนะเว้ยว่าผมพูดเร็วเกินไปอะไรอย่างงี้นะเว้ยผมก็เข้าใจเหมือนกันผมติดพูดเร็วไงไม่รู้ว่า เมื่อไหร่จะเลิกพูดเร็วสักทีหนึ่งติด skill การพูดมานะครับก็ต้องขออภัยมันที่นี้ด้วยละกันเนาะ อือฮึ โอ้ย มีคนทักเฟซมาเพียบเลยว่ะ อ้าวพูดถึงเรื่องเฟซนะครับ สำหรับใครที่ add มานะครับ ไม่ต้อง add มาทางเฟซผมก็ได้เนาะคุยกันในกลุ่มก็พอกลุ่มเฟซผมมีกลุ่มเฟซอยู่แล้ว สามารถ คุยอะไรกันได้นะครับ ตามใจชอบคุณเลย ไม่ต้อง add เฟซผมมาก็ได้นะถ้าเกิดใครอยากเป็นเพื่อนผมก็ add มาแล้วกันเดี๋ยวผมจะรับให้แล้วกันทยอยรับนะครับสำหรับใครที่เป็นรูปการ์ตูน มันจะมีปุ่มส่งข้อความมาแล้วก็มีคำขอเป็นเพื่อนว่าคุณส่งข้อความมา จากนั้นบอกว่ามาจากนี่นั่นอะไรประมาณนี้ผมก็รับแค่นั้นแหละ ถ้าเกิดไม่มีมาแนะนำตัวอะไรอย่างนี้ผมไม่ผมไม่รับนะบอกไว้ก่อน ถ้าใครที่มีรูปของตัวเองอยู่แล้วปัจจุบันนะครับ ย้ำนะปัจจุบันนะ ผมจะรับแอดทันทีนะครับ อืม ตามนั้นเลยนะจ๊ะ แล้วส่วนสำหรับใครที่แบบพี่ครับวันนี้ผมไม่ว่าง วันนี้ผมติดเรียนผมติดทำงานติดนู่นติดนี่พ่อแม่ไม่ให้เล่นพ่อแม่ดึงปลั๊กไฟเน็ตออกอะไรอย่างนี้เน็ตพังไม่ชิบหายหมดเราเตอร์ไหม้บ้านน้ำร้อนลวก เอ้ยแม่งไม่ใช่ใช่ละ <laughs> เริ่มมึนเริ่มมึนเอออะไรประมาณนี้นะครับ ให้แจ้งทางกลุ่มโดยตรงนะครับ ไม่ต้องมาบอกผมทางแชทนะ เข้าใจบอ เออ ผมรับรู้ทุกคนคงไม่ได้หรอกทุกคนจริงไหมเออ ตามนั้นนะครับสำหรับใครที่แบบว่า เออ วันนี้ผมไม่ว่างให้เพื่อนเล่นอะไรให้อะไรอย่างนี้ไม่ต้องมาบอกผม ถ้าอยากจะบอกบอกทางกลุ่มเฟซโดยตรง ให้คนอื่นเขารับรู้ด้วย ตามนั้น แล้วบอกเฮ้ยอย่าลืมบอก อย่าลืมชื่อตัวละครนะ บอกว่าเออวันนี้ผมไม่เล่นนะ ผมว่าผมไม่เล่นเนี่ยผมก็บอกว่า พี่วันนี้ผมติดเรียนนะไม่เล่นนะเอออะไรอย่างนี้ ชื่อตัวละครAunJoycอะไรอย่างนี้ ผมจะได้รับทราบรับรู้อะไรประมาณนี้นะครับ อ่าแม่งพูดซะเหือบแหบนะพ่องเลยเนี่ย เอ้ยใครยิงกูวะเนี่ย ทำไมเดี๋ยวนี้กูพูดไม่ค่อยชัดเลยวะแม่ง ลิ้นไก่สั้นมาวะชาติไม่น่าใช่ละ เอ้ยมามงมายิงกูเดี๋ยวเจออันสปาร์ตาโลกาหรอกอ๋อ สัตว์ตาย <laughs> มัวแต่โม ห้าม อ่ะผมพูดไปอย่างว่าเรื่องนะไอ้ที่แบบว่าถ้าเกิดใครที่โดนผมด่าในคลิปอะเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณมาดูคลิปนี้แล้วคุณไม่พอใจอย่างเงี้ย ก็ต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วยพูดไปอย่างวะน่าจะพูดไปแล้วเนาะอ่า คลิปก่อนจบผมจะพูดครั้งเสมอใช่ไหมว่าคำพูดวาจาใดผมไม่สุภาพมาในที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบหนึ่งใช่ป่ะเออผมจะพูดไว้เสมออยู่ในคลิปทำไมกูไม่ตายวะดีว่ะ เออวันนี้อึดเว้ยอึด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 โอ้โหแม่งฮิวกันขนาดนี้ใครมันจะไปรอดไว้สัตว์ อือหือ วันนี้กูโคตรจะไม่มันเลยแม่ง <laughs> ตายอย่างเดียว โอ้ยใครมาตกใจแม่งทีมกูไม่ได้ช่วยหาได้เหวอะไรเลยสัตว์หมอก็เยอะซะเปล่าไอ้หมอทางมันเยอะไม่ใช่ทางเรา ผมนี่เหมือนอะไรของผมเนี่ย เออเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ ยิงแม่งเข้าไปเลยอย่าไปหยอง ไอ้สัตว์ รู้จักว่า AunJoyc สลาโปโตะ <laughs> มีด้วยวะ พูดเล่นนะครับเออ ขอทงก่อน ใครยิงวะไอ้สัตว์จะมาใกล้กูกูตายเลย แหมถ้าเป็นเก่งโอ้โหเด็กน้อยสัตว์แย่งธงกู อือหือ กะว่าจะไม่พูดคำหยาบนะพูดอะไรอย่างนี้นะครับมันดูยังไม่ดีนะครับเด็กเขาดูกันเยอะนะครับเดี๋ยวนี้ แต่ก็จะพยายามแล้วกันเนาะมันมันเป็นสไตล์จริงๆเออมันต้องมีพูดมึงกูมั่งให้แบบสนุกสนานเฮฮาร่าเริงนะครับ โอ้ย อันนี้ผมไม่ได้ไปตามใครหรือใครตามอะไรผมนะผมพูดเป็นตัวของตัวเองนะครับเออเป็นตัวของตัวเองอะดีสุดดีกว่าไป ดีกว่าไปตามคนอื่นคนนี้คนนั้นนะครับมันรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเองอะจริงว่าเออเราต้องมีอะไรเป็นของตัวเองนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเป็นของตัวเองยึดติดอะไรอย่างงี้นะมันก็เท่านั้นอะจริงๆมัน เหมือนไม่ค่อยมีแรงจูงใจหรือผลักดันอะไรอย่างงี้นะครับผมพูดไว้อย่างงี้แล้วกันเนาะ ยิงจังเลยไอชิบหายหลบเก่งๆถ้าแม่งมีมีดสปาร์ต้าของหมอไล่เฉาะแม่งมานานนะ <laughs> เวอร์เกินละ โอเคไปกลางวงเลยลูกพ่อเอาให้มันให้ตายนั่นแหละ บุกเข้าไป ถูกลุยตะลุมบอลเข้าไปลุยให้มันแตกกระจายไม่เกี่ยวอะไรกับผมแฝงนะ เชื่อว่าทุกคนเคยดูตอนเด็กๆอืม อ่าได้แล้วเว้ยสิบเอ็ดตายสี่เย็ดเคเอามาว่ามาว่า AunJoyc มาว่า เฮ้ยแม่งเพิ่งเห็น <laughs> ตายซ้ายสัตว์ โอ้ยเตะเพส โอ้ยอย่ามาใกล้ผมได้ไหมคุณเธอ ให้ฉันได้ร้องเพลงบ้างฟักเพลงฉันจะไม่ลืมบุญคุณของใคร มันเกี่ยวอะไรกันวะ เอ้ยเอาวะวันนี้มาวะวันนี้ผมเล่นดีนะรู้สึก รู้สึกว่าตัวเองเล่นดีมากอะ หรือหลงตัวเองวะหลงตัวเองแป๊บนึงเอ้ย เอามันเข้าไปลุยมันเข้าไป คาได้เก้าแล้วเว้ยเอ้ยทอกทอกขึ้นมาไหมเนี่ย มีผมอยู่คนเดียวนะ โอเคสามารถเข้าทอกกิวมาได้นะสำหรับใครที่อยู่กิวผมเนาะ ไม่ว่ากันนะผม on ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ไม่อยู่หน้าคอมแค่นั้นเองอะ เหมือน Facebook อะ เหมือนกาลีน่าก็เหมือนเออกาลีน่าพูดถึงมีคน add ผมมานะแล้วไม่ส่งข้อความมาบอกว่าเออมาจาก เกมอวตารอวตารอย่างนี้ผมไม่รับนะบอกไว้ก่อนเพราะคน add ผมเยอะมากผมไม่รู้จักผมต้องการคนที่รู้จักผมแล้วผมรู้จักเขาแค่นั้นแหละ คนเรามันต้องรู้จักชื่อกันบ้างปะวะจริงว่าเออถ้าแบบว่าไม่รู้จักแล้วมันรับอะไรอย่างเงี้ยมันใช่เรื่องว่ามันก็ไม่ใช่ ตามนั้นนะครับตายไหมวะ อู่แม่งมึงอึดจังวะแท้งเนี่ยแม่งไล่เก็บแม่งทีละตัวเลยซาด ใครมันยิงผมวะเดี๋ยวมึงเจออันมากูเตะออก เอ้ยใจเย็นๆพี่ใจเย็นใจเย็นไอ้ซาด ยี่สิบสามตายห้าว่ะวันนี้เล่นดีว่ะ ไม่เอาธงเอาท่องแล้ว ไม่เอาธงไม่เอาธงนะเออต้องพูดอย่างนี้ไม่ใช่เอาธงไม่เอาท่องนะ ตายแล้วสมองสมองผมไปหมดละ สายบ้าคลั่งนะวันนี้แม่งแบบดีดเกินนะดีดดีดดีด เอ้ยเอาว่ะเอ้ยไอ้ฝันเอ้ยนิดเดียวเองแม่ง ผมได้ เอ็ม แน่นอนรอบนี้ เป็นครั้งแรกที่ได้ เอ็ม อวตารนี้ มันไม่เกี่ยวแล้วปะเนี่ย เอ้ยเอ้ย เอาเหรอเจ้าอะไรหนูเจ้าเหรออุ้ยแม่งโคตรเกลียดไบโอเลยสัตว์ทำให้คอมกูแหลกเย็ดเข้ ผม เอฟ ซี เย็ดเข้มี F ทรง เอฟ ซี ด้วยว่ะเราอย่างนี้ สิบห้าตายเจ็ด อืมเจริญวันนี้น่าจะเอา quest สามสิบตัวมาทำว่ะ เอ้ยขอธงแม่งไม่ได้ เอ้ย มามามาโอ้โหธนูไม่มาแม่ง stack สิบสามสนับสนุนแปดค่าได้ยี่สิบหกตายเจ็ดถือว่าดีนะครับ damage เก้าหมื่นกว่า ดี ดี เอ็ม ยังไม่สำเร็จเลย เย็ดแค่กูจะทำไปถึงไหนวะเนี่ย อ่า ได้ M แล้วนะครับ เตอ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 โอเค สวัสดีครับผมฟรีครับฟรีครับ อืม โอเค เดี๋ยวค่อยคุยกันในกิวแล้วกันเนาะ สุดท้าย quest ก็ไม่สำเร็จเช่นเคย เป็นเพราะอะไรวะ ดวงไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ โอเค ช่างแม่งเถอะ <laughs> โอเคครับ คำพูดวาจาใดผมไม่สุภาพมาณที่นี้ ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ